Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเรา
เอาป่ามันก่อนเลย โอเค ได้มาสองนะ เล่นต่อได้เพื่อน โอเค triple kill แล้ว บินอีกแล้วเหรอ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเค ประมาณนี้นะ มีไฟเหรอ และเพื่อนหายยังเร็วนะ โว้หายไปแล้ว มาละจู้ <laughs> เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Zill ในตำแหน่ง jungle นะทุกคน item rune พลังแสงแต่ผมจะขึ้นให้นะครับ ตอนนี้อาจจะเล่นเป็นสายสมดุลนะทุกคน จะเน้นกระโดดเลยนะ teamfight เนี่ยผมมองว่าเซตนี้เป็นอะไรที่เถื่อนมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรียวมากดยับเลย เรียบร้อย ต้น game เรา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
คิวเลนน่าจะสู้ยากอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเล่นไปนะทุกคนโอเค แท็กกลางประมาณนี้นะ แล้วก็ลากคลิปมานิดนึงนะ แล้วก็ฟาร์มสองกองนะทุกคนเฮ้ย เหมือนมีจรวดป่ะ เมื่อกี้อะโอเค น่าจะต้องกลับไปรีก่อนนะทุกคนทำมีมังกรละ แต่ว่าพี่เรียวมาเราเกินไปนะ
โจมตี นาครอส
โอเคทำมีมังกรนะ
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
เขากดคิวเลนยับเลยฮะ
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น แต่เจ้าไม่น่ามองเห็น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรนะทุกคนเราค่อยๆเล่นนะ โอเคทำมีมังกรนะทุกคน
Dragon and Slayer have appeared.
โอเค เราต้องเก็บผลิตไว้ดีๆนะ
Dragon has been defeated.
Ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาป่ามันก่อนเลย
Defeated an enemy.
โอเค
Double kill.
ได้มาสองนะ เล่นต่อได้เพื่อน
An ally has been defeated.
มาพี่คิวเลนเรามาแล้วนะ โอเค
Triple kill.
เสียใจด้วยนะ
triple kill แล้ว
ที่ยังไม่ทันได้ทรมานเลย
โอเค ปล่อยไปก่อนนะ ปูตัวนี้น่าจะต้องเป็นของเรา มาดิ โอเค ได้บูนาคอสมานะทุกคน ไม่ต้องห่วง ได้มังกรทีมไฟชนะด้วย สวยจัดเลย สายผมหลุดเหรอทุกคน
An enemy has been defeated.
เฮ้ย สายตากาบินยับนะ
Dark Slayer ใกล้ตายแล้ว
โอเค เข้าได้นะ
An ally has been defeated.
โอเค
Onslaught.
ได้นาคอสมาอีกนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาละ ไม่เป็นไรนะทุกคน เวทบัฟให้หมดนะ <laughs> พี่เรามาเขาไม่ให้นะทุกคน มา สจวตเหรอ
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
ค่อยๆเล่นไปนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
สำคัญ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค เหมือนข้างล่างจะมีไฟอีกแล้วเหรอ มา เอาโห มีไฟแน่นอนนะ อย่างนี้
Bloodbath.
เอาใส่แตกหลุด
An enemy has been
โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
defeated.
เหี่ยวบินแล้วเหรอ
An ally has been defeated.
โอเค
An ally has been defeated.
นาคอสอยู่ไหน
Dominating.
ทรมานเลย
Double kill.
เรามีโอฟอยู่นะ โอเค กลางกลางกลางก่อน เดี๋ยวผมเอาป้อมให้นะทุกคน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โว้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  เอ้ย มันเอาอ่ะ
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เอาละ
ข้าไม่เคยทิ้งร่องรอย
เดี๋ยวกลางแตกเฉยเลย ไม่นะ มาลางมาก่อนนะ ฟาร์มสองกอง โอเคเราจะไม่กลับบ้านนะเราเอาของ ดูดเลือดอยู่แล้วนะทุกคน อืม โอเคพี่ซาตาเขาบินแล้วเปล่า
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น
An enemy has been defeated.
โอ เค แม่งตามสุดว่ะ น่าจะได้ป้อมกลางนะฝากด้วยพี่ซาต้าเดี๋ยวผมไปเล่นกับ พี่พี่เลียวเขาหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
รู้สึกว่าพี่เลียวเขาจะ เหิมเกริมมากเลยนะ
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เอา
Legendary!
เดี๋ยวนะพี่คิวเลน <laughs> พี่คิวเลนเขาทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเอา object ให้เพื่อนด้วยนะทุกคน ถือว่าลายเดินเราสวยมากเลยนะนาคอสจะมาไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเคลียร์คลิปให้พี่
พลังขึ้นไปอีก
พี่คิวเลนเขาชุดหนึ่ง โอเคตอนนี้เราดุจัดนะ เอาล่ะ ไปแล้วจู้ พยายามป่าให้โดนสองคลิปนะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค เดี๋ยวมาเล่นเชิงกับพี่เขาหน่อย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
<laughs> โอเคเพื่อนเราดันเลนยับเลยนะ เดี๋ยวผมไปเอาบูแล้วก็เข้าไฟนะ อื
An ally has been defeated.
มเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น โอเคเดี๋ยวเลน โดนเลยวะเนี่ย
ลมกำลังจะพัดแรงขึ้น
รีบปิดนะ เดี๋ยวผมไปปิดให้
แต่เจ้าไม่น่ามองเห็นหรอก
ฟิกเกอร์เลยเหรอ
Legendary!
เสีย
Double kill!
มาดิ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ โอเคสวยจัด ทำไม stack ผมหลุดเฉยเลยนะ โอเคเรามีดูดเลือดอยู่แล้วนะ โอเคประมาณนี้นะ อยากได้ object ให้เพื่อนนะแต่ว่าเพื่อนไม่มานะทุกคน
Enemy ultimate!
มา เกิดอะไรขึ้น มาลากมาก่อนนะ
Holy Dragon has been defeated.
เลือดจะเต็มแล้วนะแล้วก็เข้า fight ต่อนะทุกคน บอกเลยว่าเซตนี้เถื่อนจัด เราต้องออก fight แล้วนะ อย่าอย่าเพื่อนบินอีกแล้วเหรอ
Your team has destroyed a tower.
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคประมาณนี้นะ
Legendary! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
อื มกดยับเลยวะอย่าเพิ่งจบได้ไหม อย่าอย่าระวัง เกรงใจ Zill หน่อยทุกคน <laughs> โอเค ไปวันต่อนะ ผมอยากเล่นยาวๆนะทุกคน มา อ้าวโดนอีกแล้วเหรอ โจมตีได้นะ
โจมตี
มาเติมแล้วเพื่อน มาเดินเกมยับอะบอกเลย เหี้ยคลิปไวจัด
สายลมพัดพา
เฮ้ย
Ally has been defeated.
มีไฟเหรอ และเพื่อนหายยังไวนะ
An enemy has been defeated. Legendary!
โว้หายไปแล้ว
Double kill!
บายละจู้
Triple kill!
<laughs>
Shut down!
โอเค ประมาณนี้นะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ควอดเหรอ
Nice assisting.
เดี๋ยว ยังไม่อยากจบเลย
Nice assist.
อย่าเพิ่ง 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 อย่าเพิ่ง
Your team has destroyed a tower.
บอกเพื่อนถอย ก่อน <laughs> ถอย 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 อย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบ
Your team has destroyed a tower.
ไม่นะ เอาสายหลุดเฉยเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตไอเทมสายสมดุลนะครับ เป็นเซตที่ผมมองว่ามันสามารถเล่นได้ทุกเกมนะ มันเป็นเซตที่ยืน fight ได้นานมากๆเลยนะทุกคน โอเค ใครที่กำลังฝึกเล่น Zill ก็แนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับ โอเค เรามาดู damage กันนิดนึงนะ โอเค สิบสี่ศูนย์สาม นะ เทมก็ full จัดเลยนะ ภายใน สิบเอ็ด นาทีเราทำ damage ไปทั้งหมด สามสิบหก เปอร์ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคน teamfight เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ถือว่าเยอะมากๆ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับสำหรับคนที่ฝึกเล่น Zill อยู่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ